ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับในศึก English Premier League นะครับคู่ระหว่างนะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Wolves นะครับ เชลซีนะครับผมมองว่ากำลังหาจุดเปลี่ยนของทีมเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ ผมว่าก็ยังมีบางจังหวะบางนัดที่พวกเขากำลังผมว่ามองหาอะไรหลาย ๆ อย่างในการเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ บางนัดเล่นดีดีไปเลยนะครับ บางนัดเนี่ยไม่เข้าฟอร์มก็คือไม่เข้าฟอร์มจริงๆ ก่อนที่จะไปเล่นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับกับลิเวอร์พูลในวันที่ 24 กุมภานี้นะครับ ผมว่า เชลซีเนี่ยหลังจากนัดนี้เนี่ยต้องพยายามมากขึ้นแล้วนะครับ พยายามได้แล้วนะครับ เพราะว่านัดเนี้ย คือก็ 23 แมตช์แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเกินครึ่งของฤดูกาลเนี่ยมาหลายนัดแล้วนะครับ แล้วผมมองว่ารูปแบบการเล่นของเชลซีวันนี้โอ้โห คือผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยอะคือมันอธิบายไม่ถูกเลยว่าทำไมฟุตบอลของเชลซีถึงออกมารูปแบบนี้ นะครับ ออกมาแบบรูปแบบนี้ยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อยากพูดถึงมากๆเลยวันนี้ผมอยากพูดถึงเชลซีมากกว่านะครับ มากกว่าจริงๆนะ ผมเห็นใจแฟนๆของเชลซีนะ ขนาดผมดูอยู่อะ ผมยังรู้สึกเลยว่าทำไมเชลซีถึงกลับมาเล่นในแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพอจะเดาได้นะ คือผมจะพูดในมุมของผมที่ผมดูเชลซีมานะครับ เริ่มเกมขึ้นมาเชลซีเนี่ยแลกกับทางวูฟเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครได้ดูในช่วง 10 นาทีแรกอะผมรู้สึกเลยนะว่าเชลซีเร่งเกมเกินไป เร่งเกมของผมคืออะไรนะครับ บอลเนี่ยถ้าออกไปถึงด้านข้าง ออกไปถึงราฮีม ออกไปถึงทางด้านของโคพาเมอร์ ทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับ ลากกระชากเข้าไป แต่แตกต่างจากวูฟเลยนะครับ วูฟเนี่ยค่อยๆเล่นนะครับ ไปไม่ได้ก็ถอยมาก่อนนะครับ ถอยไม่ได้ก็ค่อยๆไปตามช่อง ค่อยๆหาช่องในการเข้าทำเชลซีครับ นี่คือความแตกต่างอย่างหนึ่งของเชลซีกับวูฟวันนี้ เชลซีเนี่ยผมไม่สนนะครับ ได้บอลมาเนี่ยก็พยายามที่จะขึ้นไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วมิดฟิลด์คู่กลางนะครับ คู่กลางนะครับ วันนี้จริงๆใช้ทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสยืนคู่กับทางด้านของไกเซโดมาหลายนัดแล้วนะครับ แต่วันนี้พอมีกาเลเกอร์ลงมา ก็ขึ้นไปคู่กันเลยนะครับ เรียกว่าเอนโซกับทางด้านของกาเลเกอร์เนี่ยขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยหายไป ดังนั้นเวลาที่ทางด้านเชลซีเนี่ยอยากจะย้อนกลับมาก็ย้อนไม่ได้ เพราะเหลือแค่ไกเซโดคนเดียวนะครับ นี่คือความที่ผมรู้สึกว่าทำไมเชลซีถึงไม่สามารถที่จะย้อนกลับหลังมาได้ ก็พยายามที่จะตะบี้ตะบันขึ้นไปข้างหน้าอย่างเดียว เบนชีเวลเนี่ยครับก็พุ่งขึ้นไป คือเติมอ่ะ ผมอยากเติม ผมเติม กัสโซ เติม เติม เติมไปเลยนะครับ คือวิ่งสุดนะครับไม่ได้ชะลอดูเกมว่าเดี๋ยวรอเอาบอลจากทางด้านของราฮีมหนึ่งสักนิดนึง หรือวิ่งอ้อมไป คือบางจังหวะวันนี้ผมเห็นเชลซีครับโดย จำไม่ได้ว่าช่วงเวลาที่เท่าไหร่นะครับยังเห็นการที่ น่าจะถูกนำไปแล้วนะครับเป็นจังหวะที่ทางด้านของเชลซีถูกนำไปก่อนนะแล้วยังผายมือออกไป นะครับช่วงประมาณ 2-1 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดขออภัยนะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งแน่นอนนะครับที่ทางด้านของชีเวลครับ กำลังได้บอลอยู่แล้วก็ชี้เหมือนกับให้กาเลเกอร์ครับวิ่งขึ้นไป นะครับวิ่งขึ้นไปเอาบอล ผมถึงบอกว่าวันนี้นัดมันถือนัดที่23แล้วนะครับควรที่จะมีรูปแบบที่ชัดเจนกว่านี้ใน ได้บอลเพื่อนอ้อมไม่อ้อมก็รอเราคืนหลังได้เราค่อยๆไปต่อนะครับแต่วันนี้บอลของเชลซีไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีถอยเลยไม่มีเกียร์ถอยเลยนะครับไปข้างหน้าเลยพยายามจ่ายบอลออกไปพยายามจ่ายบอลออกไปแต่ด้วยความที่มันพยายามแบบนั้นนะครับมันเลยไม่แม่นนะครับมันก็เลยไม่มีเป้าหมายขนาดนั้นนะครับแล้ววันนี้เอ็นคุนคู่ ผมว่าก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าครับก็เป็นคนที่มีความเร็วมีความคล่องนะครับเก่งไหมเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ตรงนั้นอ่ะมันยังไม่ตอบโจทย์กับเชลซีที่อาจจะต้องการคนที่มาโฮบอลไว้นะครับเพื่อที่จะรอเพื่อนจากด้านข้างขึ้นมา โอ้โหวันนี้เรียกได้ว่าพยายามที่จะเอาบอลไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วเชลซีก็มาสำเร็จผลนะครับในนาทีที่19นะครับก็เป็นทางด้านของไกเซโดนะ ไกเซโดก่อนหน้านี้เขาพลาดไปจังหวะหนึ่งนะครับเหมือนคืนหลังพลาด นะครับแล้วก็ทำให้เชลซีเนี่ยได้รับความกดดันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เสียประตูนะ พอโคพาเมอร์เนี่ยยิงออกนำไปผมนึกว่าเกมของเชลซีจะกลับมาแล้วก็เล่นรัดกุมขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเร่งเพื่อจะเอาออกประตูนำให้ได้นะครับนำเร็วแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นเอาพื้นที่แล้วเดี๋ยวค่อยโจมตีเข้าไปในจังหวะที่วูฟเนี่ยดันขึ้นมา ผมรู้สึกแบบนั้นนะแต่ไม่ใช่เลยก็เล่นเหมือนเดิมครับ เล่นเหมือนเดิม คือเล่นตอนแรกยังไงก็เล่นอย่างนั้นเล่นเหมือนเดิมครับ จนกระทั่งมาถึงนาทีที่ทางด้านของเชลซีเสียประตูนะครับนำอยู่แค่ไม่กี่นาที แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยวูฟก็พยายามทำเกมขึ้นมาแล้วนะก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปมิดฟิลด์หน้ากองหลังมีอยู่คนเดียวนั่นคือไกเซโด ผมถามว่าจะเอาภาระทั้งหมดไปให้กับวันนี้ผมสงสารคนหนึ่งของเชลซีนั่นคือไกเซโดครับ คือทำทุกอย่างจริงคือถ้าวันนี้ผมว่าถ้ามีคนจะตำหนิไกเซโดผมว่าใจร้ายเกินไป นะผมดูอยู่ผมยังรู้สึกเลยว่าใจร้ายเกินไปนะถ้าคุณจะยังตำหนิทางด้านของไกเซโดวันนี้ คือจังหวะที่เชลซีเสียประตูตีเสมอครับมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของ กาเลเกอร์ครับได้บอลทางด้านขวาครับแล้วลากตัดเข้ากลางมา แล้วก็ส่งมาให้กับทางด้านของเบนชีเวลครับ แล้วก็ทางด้านของกาเลเกอร์เนี่ยวิ่งไปรอบอลนะครับแล้วก็ทางด้านของไกเซโดเนี่ยขยับเข้ามาตรงกลางเพื่อมารอเอาบอลนะครับ เล่นง่ายๆทางด้านของชีเวลเนี่ยก็คืนให้กับกาเลเกอร์ที่อยู่ทางนั้นข้างล่างหลังเขาที่ขยับมาเอาบอลแล้วนะครับอันนี้ง่ายสุด ปรากฏว่าชีเวลผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงจ่ายยัดเข้าไปตรงกลางตรงนั้นซึ่งโอเคแหละ ผู้เล่นของวูฟเนี่ยยังอยู่ไกลอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเห็นใจทางด้านไกเซโดนั่นคือให้ออกบอลไปแล้วครับทางด้านของชีเวลไม่ได้วิ่งไปรอเอาบอลในตำแหน่งที่ว่างนะยืนปักหลักอยู่ตรงนั้นจนเนโต้ครับเข้ามาอยู่ข้างหน้าของเบนชีเวล ก็ยืนอยู่อย่างนั้นเลยครับแล้วไกเซโดครับที่กำลังเข้ามาแล้วมีนักเตะวูฟวิ่งเข้ามาเนี่ย เขาจะทำยังไงครับ ไกเซโดไม่ใช่นักเตะที่เอาบอลไว้กับตัวแล้วก็ล็อกเลิก1 2 3มุนใช้ซีทันขออภัยครับใช้ซีดาน turn ออกมานะครับไม่ใช่ จนกระทั่งบอลมาถึงเขาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เห็นว่ามีช่องว่างให้เขาจ่ายบอลแล้วนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะคืนหลังแต่ไม่ทันนะครับ นักเตะวูฟมาแซะเขาไปได้นะครับแล้วบอลเนี่ยก็ทะลักมานะครับก็ลากยาวขึ้นไปนะครับแล้วไกเซโดก็ตัดสินใจตัดเกมนะแต่ว่าไม่ทันนะครับบอลทะลักไปแล้วก็เป็นทางด้านของมาคุชคุนยะนะครับยิงแล้วก็ไปฉลับนะครับฉลับทางด้านของเดียโก้ซินวาแล้วเข้าประตูไปนะครับกลายเป็นลูกตีเสมอของวูฟ1-1นั่นแหละครับ เนี่ย มันคือแบบนี้ครับ ถามว่าจังหวะนี้จริงๆอ่ะผมว่าทางด้านของคือถ้าลูกนี้ผมว่าผมจะตำหนิใครนะผมจะตำหนิเบนชีเวลครับ คือออกบอลไปตรงกลางให้กับไกเซโดแล้วตัวเองไม่ขยับมารอบอลจากเพื่อนนะครับคือไปยืนเฉยๆแล้วผมถามว่าไกเซโดจะทำอะไรได้ครับ คือจะเบิ้ลไปข้างหน้าเอนโซ เฟอร์นันเดสก็ติดมีคนประกบเขาอยู่นะครับจะคืนหลังทันทีผมว่าเขายังไม่ทันรู้ด้วยว่าเขาจะเล่นจังหวะนี้ยังไง นะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่ให้บอลไปแล้วเหมือนกับทางด้านของการเลเกอร์ทำครับคือให้บอลไปที่ชีเวลก็พยายามวิ่งมารอเอาบอลคือเพื่อนจะได้มีจังหวะในการที่จะถ่ายบอลคืนมานะครับผมรู้สึกแบบนั้นนะแล้วหลังจากที่ถูกตีเสมอไปนะครับ ก็แลกกันอยู่อย่างนี้นะครับเชลซีก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับพยายามเหลือเกินครับพยายามที่จะทำประตูให้ได้นะครับพยายามที่จะทำประตูนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับก็มาโดนประตูขึ้นนำนะครับจากนาทีที่43นะครับจากจังหวะที่อันเนี้ยตอนแรกครับเป็นบอลที่ฉลับทางด้านของเตียโกซินวาเข้าไปจังหวะเนี้ยก็เป็นจังหวะที่ทางด้านของ วูฟเนี่ยได้ยิงแล้วก็ไปฉลับทางด้านของดิซาซี่เข้าไปนะครับเป็นจังหวะที่เติมขึ้นมาทางด้านขวาไม่มีอะไรเลยครับเปิดตัดเข้ามานะครับ แล้วคนที่ออกไปเล่นจังหวะนี้ก็คือเบนชีเวลแล้วผมว่าตำแหน่งตรงนั้นอ่ะเขาหายไปนะครับพอหายไปแล้วเนี่ยคนที่ออกไปเล่นแทนเขานั่นก็คือเทียโกซินวา แล้วไปประกบกับทางด้านของ เนโต้วันนี้เนโต้สร้างปัญหามากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนโต้มีความเร็วครับเร็วกว่าเทียโกซินวาแน่นอนนะครับ ลากไปถึงสุดเส้นนะครับแล้วก็เปิดย้อนกลับมานะครับแล้วก็กลายเป็นทางด้านของนักเตะฟูฟนะครับทางด้านของยิงเข้าไปแต่ว่าบอลเนี่ยไปฉลับแล้วทิศทางเนี่ยมันไม่ได้เข้ากรอบนะครับแล้วพอไปฉลับดิซาซี่เข้าประตูไปเนี่ยก็กลายเป็นประตูที่2นะครับซ้ำ 2-1 ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นสำหรับเชลซีนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตรงกลางของเชลซีวันนี้มีปัญหาจริงๆ นะครับ มีปัญหาจริงๆมีปัญหาเลยผมใช้คำว่ามีปัญหาเลยนะครับ มีปัญหาในแง่ของ ผมรู้สึกว่า มันทำให้เชลซีเล่นยากด้วยนะครับเล่นยากเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของไกเซโดที่ผมบอกเลยว่าทำงานอยู่คนเดียวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมพอชถึงใช้ทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างหน้ากับทางด้านของกาเลเกอร์ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพราะผมอาจจะเข้าใจว่าต้องการเกมรุกก็ได้แต่ว่าเมื่อเชลซีออกนำอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ลงมาเล่นให้มันรัดกุมนะครับ แต่ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยงานหนักเลยสำหรับไกเซโดนะที่ว่าจะให้เขาตัดทุกอย่างเนี่ยตัดเกมก่อนทุกอย่างเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วช่วงท้ายครึ่งแรก มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ทางด้านของเบนชิเวลเนี่ยพยายามเล่นคืออันนี้ผมก็งงเหมือนกันคือมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของราฮิมเซอร์ลิงกับเบนชิเวลเนี่ยโล่งแล้วนะครับเพราะว่าบอลเนี่ยมาถึงเบนชิเวลก่อนนะครับออกบอลมาทางด้านข้างนะครับจากติโก้ซินวานครับมาให้กับเบนชิเวลแล้วโล่งเลยนะครับราฮิมเซอร์ลิงครับสตาร์ทเครื่องไปแล้ว ใครเห็นเนี่ยก็รู้แล้วจังหวะนี้ยังไงทางด้านของเบนชิเวลเนี่ยก็ต้องกระแทกบอลไปให้ปรากฏว่าไม่ครับ เบนชิเวลลากเข้ากลางก่อนที่เหมือนกับตัวเองก็จะหมดระยะเหมือนกันแล้วค่อยให้นะครับราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยก็ เหมือน dead air ไปแล้วนะครับก็เดินหย่อยๆๆอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่ากลับมาเล่นก็ล้ำหน้าไปนะครับก็น่าเสียดายผมก็เลยรู้สึกว่า รูปแบบการเล่นของเชลซีก็เลยรู้สึกว่ารูปแบบการเล่นของเชลซีวันนี้ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ว่าควรจะออกบอลยังไงหรือจะรอบอลยังไงนะครับ ช่วงครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหรีบไปกันใหญ่เลยนะครับผมเห็นจังหวะหนึ่งช่วงครึ่งหลังอยากพูดมาก เป็นจังหวะที่ขึ้นเกมมาทางด้านขวาครับโกโซ่นะครับกับทางด้านของโคพาเมอร์วิ่งตีคู่กันมาเลยครับ คือจะทำเกมรุกนั่นแหละแต่ว่าดันวิ่งตีคู่กันมาปกติแล้วครับถ้าปีกเนี่ยเล่นก่อน ทางด้านแบ็คเนี่ยก็จะต้องออกมารอบอลจากปีกนึกออกไหมครับเพราะว่าเผื่อปีกเนี่ยโดนบีบเข้ามาเนี่ยเขาจะได้คืนบอลมาหาเขาได้นะครับปรากฏว่าอันเนี้ยวิ่งตีคู่กันไปเลยผมรู้ว่ามันโล่งจังหวะนั้นมันโล่งแต่วิ่งตีคู่กันไปเนี่ยถ้าสมมติว่าโคพาเมอร์เนี่ยจ่ายเข้าในไปแล้วสมมติว่าผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟได้ ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยว่างแล้วนะถ้าเขาขว้างมาเร็วเนี่ยผมว่าตรงนั้นโล่งเลย แต่ถ้าสมมุติว่ารอผมมุติโคพาเมอร์ได้บอลปุ๊บแล้วมีนักเตะวูฟเข้ามาบีบเนี่ยวิ่งอ้อมหลังไป อันนี้เข้าใจได้ดึงผู้เล่นของวูฟออกไปหาห่างจากโคพาเมอร์หรือจะรอเอาบอลจากโคพาเมอร์คืนหลังมาให้เขา คือวันนี้ผมถึงบอกว่าเชลซีครับพยายามที่จะดันทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีแบ็กก็พยายามที่จะขึ้นไปทั้งหมดทั้งกุโซ่ทั้งเบนชีเวล รู้ว่ามีความเร็วรู้ว่าดันขึ้นไปแต่ส่วนใหญ่เวลาดันขึ้นไปแล้วตัวเองก็เสียบอลครับ เสียบอลแล้วเป็นภาระเลยนะครับแล้วเป็นงานหนักเลยนะครับเป็นงานหนักเลยนะที่แบบว่าทำให้พวกเขาเสียประตูนะครับ หลังจากนั้นนะครับเชลซีก็มาเสียประตูที่3นะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก่อนหน้าครึ่งหลังเนี่ย เชลซีอ่ะก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเลยนะครับผมว่าวันนี้เชลซีมีโอกาสนะที่จะได้ประตูตีเสมอ 2-2 ก่อนที่จะมาเสียประตูที่3นะครับแต่ว่าทำไม่ได้ นะครับช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันเชลซีก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าทำไม่ได้นะครับมันเป็นจังหวะที่ผมว่า มันพูดยากมากนะครับ มันผิดพลาดมันนิดๆหน่อยๆเริ่มเกมครึ่งหลังมาเนี่ยผมเห็นจังหวะที่โคพาเมอร์ครับโยนให้กับทางด้านของเบนชิเวล หลุดไปเลยนะแล้วเบนชิเวลทำสวยมากนะครับจังหวะนี้สวยจริงๆ กระโดดแปรย้อนกลับมาให้กับทางด้านของราฮิมเซอร์ลิงที่ยืนอยู่คนเดียวนะ น้อยครั้งมากจริงนะที่ผมจะเห็นราฮิมเซอร์ลิงได้ยิงโล่งๆแล้วบอลเนี่ยมันจะออกหลังไปเองนะครับปรากฏว่าพอบอลมาถึงตัวเขาเขายิงด้วยซ้ายครับ ปกติในราฮิมเซอร์ลิงจะ ผมก็ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ต้องยังไงแต่ว่าควรจะตรงกรอบนะเพราะว่าโล่งมากนะครับแต่ว่ายิงด้วยซ้ายก็ออกหลังไป น่าเสียดายมากนะครับถ้าเชลซีเนี่ยตีเสมอได้เป็น 2-2 นะผมว่าเกมเปลี่ยน แน่ๆนะครับเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาสู่รูปแบบนี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปรูปแบบเกมของเชลซีอ่ะมิดฟิลด์คู่กลางอะครับทั้งทางด้านของเอนโซกับทางด้านของกาเลเกอร์ขึ้นสูงไปแล้วปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นทางด้านของทางด้านของกาเลเกอร์เนี่ยอยู่ข้างหน้าแต่วันนี้เอนโซก็ขึ้นไปเหมือนสุดเหมือนกันนะขึ้นไปเติมเกมช่วยเกมรุกเต็มที่นะครับแต่เกมรุกก็ไม่ได้มีโอกาสมากขนาดนั้น นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปบอลของเชลซีกลายเป็นบอลมิติเดียวนะครับห้าฝากภาระไปให้กับทางด้านของปีกไม่ว่าจะเป็นราฮีมเองก็ดีหรือโคพาเมอร์เองก็ดี ได้บอลเนี่ยพยายามที่จะโยกหลอกต่างๆนานาพยายามแล้วนะครับแต่ว่ามันไปไม่ได้ นักเตะฟูฟเข้ามาเนี่ย 2-3 คน พื้นที่ก็ไม่ได้มีให้เล่นมากขนาดนั้นนะครับสำหรับเชลซีวันนี้นะ นั่นแหละครับก็สุดท้ายแล้วทำไม่ได้เนี่ยตัวเองก็มาเสียประตูที่3นะครับเรียกได้ว่าโห มันไปไกลเลยนะครับพอเสียประตูที่3นะครับจากจังหวะที่ มันเป็นจังหวะที่เหมือนจะเรียกว่าโชคมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะสกัดบอลของทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับแล้วบอลเนี่ยมันกระเด้งไปนะกระเด้งไปเข้าทางนักเตะของวูฟนะครับน่าจะเป็นเปโตเนโตนะครับลาก กระชากผ่านทางด้านของ เทียโกซินวา กระชากผ่านไปเลยนะวิ่งดวลกันวิ่งตีคู่กันไปเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าด้วยความที่เนโต้เร็วกว่าอยู่แล้วครับวิ่งตีคู่กันไปก็ทะลุผ่านไปนะครับแล้วก็หักเข้ากลางมา แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าแปลกนั่นก็คือจังหวะเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยนะเพราะว่าเปลี่ยนเอาทางด้านของไกเซโดออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนเอาทางด้านของไกเซโดออกไปแล้วนะครับแล้วก็ส่งทางด้านของนิโคลาแจ็กสันลงมา ดังนั้นเนี่ยก็เลยขยับทางด้านของ กาเลเกอร์ลงมายืนคู่กับเอนโซนะครับแล้วพอเอนโซครับบอลเนี่ยที่เขาสกัดเนี่ยบอลมันกระเด้งไปทางด้านของเนโต้แล้วนะครับ เอนโซวิ่งเหยาะๆตามมานะครับวิ่งไม่สุดเหมือนกัน คนที่วิ่งตามมาแล้วเหมือนจะสุดของกาเลเกอร์ก็ไม่สุดเหมือนกันนะครับกว่าที่จะวิ่ง speed ขึ้นมาอีกทีนึงก็เห็นแล้วว่าเนโต้เนี่ยหลุดไปแล้วแล้วหักเข้ากลางมาพอ speed เต็มที่เนี่ยมันก็ไม่ถึงแล้วนะครับแล้วก็เป็นมาคุชคุนย่าครับยืนโล่งๆคนเดียวนะครับยิงเข้าไป3-1ครับ เนี่ยแหละครับ พอกายเซโดออกไปเนี่ยคนที่จะทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแล้วผมว่าจังหวะของวูฟอันเนี้ยไอจังหวะแบบเนี้ยคือเชลซีควรจะทำได้ดีกว่านี้ นะครับควรทำได้ดีกว่านี้ทางด้านของกาเลเกอร์กับเอนโซคือวิ่งไปคู่กันก็จริงแต่ว่าไม่ได้วิ่งไปจนสุดทางนะครับเอนโซนี่หนักเลยนะครับค่อยๆวิ่งไปนะครับ โอ้โหเรียกว่าจังหวะนี้มันเลยทำให้ทางด้านของเชลซีครับเสียประตูที่3นะครับหลังจากนั้นเรียกว่าหายนะเลยนะครับเพราะว่าจริงๆก็ควรจะได้ลูกที่2เหมือนกันจากจังหวะของนิโคลาแจ็กสันนะครับเปิดเข้าไปเนี่ยทางด้านของกุโซอยู่ทางด้านขวาหลุดขึ้นมานะครับเปิดให้เนี่ยบรรจงแล้วนะครับได้หม่งก็หม่งออกหลังไปอีก ผมถึงบอกว่าวันนี้จริงๆเชลซีมีโอกาสนะมีโอกาสกลับเข้าสู่เกมครับแต่ว่านักเตะหลายๆคนดูเหมือนเกรงกันเกินไปเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้เสีย ลูกนี้ไม่ได้ประตูนะครับก็กลายเป็นวูฟนำอยู่3-1นะครับ และก็มาถึงประตูที่4จนได้นะครับวูฟก็เรียกได้ว่ากระชากหนี กุโซ่เข้าไปมาคุชคุนย่า กระชากเข้าไปเนี่ยผมก็นึกว่าโอ้โห ไม่รู้เอาความฟิตเอาความมั่นใจมาจากไหนกระชากไปจนกระทั่งกุโซ่เนี่ย ก็ ไม่รู้จะใช้คำว่าตัดสินใจผิดพลาดไหมแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะกวาดบอลจังหวะนั้นแต่ว่าด้วยความที่มันน่าจะท้ายเกมแล้วเขาก็วิ่งเยอะด้วยวันนี้กุโซ่ผมบอกเลยนะว่าเป็นคนหนึ่งของเชลซีที่วิ่งเยอะมากๆนะครับแล้วก็กวาดไม่ถูกบอลนะครับล้มลงในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นมาคุสคุนย่านะครับลุกขึ้นมาสังหารลูกที่3นะครับเป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้ไปก็เรียกว่าทำให้วูฟเนี่ยโอ้โหมั่นใจสุดๆแล้วนะครับในช่วงท้ายเกมนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่ เชลซีนะครับตีเสมอขออภัยครับได้ลูกที่2จากจังหวะลูกเตะมุมของทางด้านของทิโกซินวายิงขึ้นไปหม่งคนเดียวเลยนะแล้วหม่งสวยมากหม่งลงกดลงพื้นแล้วบอลเด้งเข้าประตูไปนะครับก็เรียกได้ว่าไล่มาห่างๆนะครับไล่มาห่างๆนะแต่ว่าก็ยังเหมือนมีโอกาส หลังจากนั้นนะครับเชลซีมีโอกาสได้ลูกจุดโทษผมก็ไม่รู้นะว่าจังหวะนี้ทำไมเชลซีถึงไม่ได้ลูกจุดโทษ ดูอยู่นะครับดูอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าจังหวะนี้กาเลเกอร์ ถึงบอลก่อนนักเตะของวูฟนั่นคือลามิน่านะครับแล้วบอลเนี่ยเขาแตะบอลไปหนึ่งจังหวะแล้วกำลังจะเข้าไปเล่น แล้วลามิน่าเนี่ยกระแทกข้างหลังของกาเลเกอร์ล้มลงในกรอบเขตโทษนะครับ กรรมการไม่เป่าไม่ว่าครับแต่ VAR ก็ไม่ได้ บอกกับผู้ตัดสินว่าคือตอนแรกผมเข้าใจว่าอันนี้ผมเข้าใจส่วนตัวเลยนะว่าทางด้านของกาเลเกอร์เนี่ยพอแตะบอลไปแล้วเนี่ยบอลน่าจะไกลตัวเข้าไปเราเล่นไม่ได้แล้ว นะครับก็มีโอกาสที่ว่ากรรมการอาจจะมองว่า บอลเนี้ยไม่สามารถที่จะเล่นต่อไปได้แล้วก็เลยไม่ได้เป่า แต่พอดูภาพช้าจริงแล้วพอกาเลเกอร์แตะบอลไปครับบอลเนี่ยมาตกตรงหน้าเขา แล้วเขากำลังจะก้าวเข้าไปเล่นนะครับไม่ได้ล้มด้วยนะคือกำลังจะก้าวเข้าไปเล่นแต่ถูกรามิน่าเนี่ยมากระแทก โดนขาเต็มๆครับเรียกว่า ล่วงลงไปในกรอบเขตโทษครับตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ย พอดูภาพช้ายิ่งมั่นใจว่าจริงๆลูกนี้ควรจะเป็นจุดโทษสำหรับเชลซี ไม่เป็นจุดโทษครับ VAR ก็เช็คแล้วก็ไม่เป็นเหมือนกันแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเข้าใจกรรมการในรูปแบบใดดีว่าลูกนี้ทำไมถึงไม่เป็นจุดโทษ หลังจากนั้นเชลซีก็มีโอกาสได้ลูกที่3เหมือนกันนะครับจากจังหวะที่ทางด้านของกาเลเกอร์อีกแล้วนะครับได้ยิงนะครับแต่ว่าดันไปติดแนวรับของวูฟบอลก็เด้งออกไปอีกโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้มันก็มีจังหวะแบบอย่างนี้เกิดขึ้นในเกมนะครับที่ควรจะได้ประตูแล้วมันก็ไม่ได้ประตูสำหรับเชลซี นะครับก็ว่ากันไปนะครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายเชลซีก็เร่งไม่ขึ้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำประตูที่3ได้นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะกลับสู่เกมได้นะครับเพราะว่าถ้าลูกนั้นได้จุดโทษแล้วยิงไล่มาเป็น3-4ได้นะครับวันนี้ทดเวลาไป10นาทีเลยนะ โอกาสของเชลซีผมว่าอาจจะเปิดกว้างก็ได้นะครับ ก็ เอาใจช่วยเชลซีจริงๆนะผมอยากให้เชลซีกลับมาจริงๆเพราะอย่างที่ผมพูดไปหลายๆแมตช์แล้วผมดูเชลซีมาผมชอบราฮีม เซอร์ลิงฤดูกาลนี้กลับมาค่อนข้างฟิตมากนะครับกลับมาอยู่ใน เหมือนกับในตอนที่เขากำลัง top ในช่วงอาชีพเขาเลยอ่ะ ในช่วงที่เขา peak มากในช่วงที่เขาเก่งๆมากๆความเร็วความคล่องของเขากลับมาแล้ว กับการได้โคพาเมอร์มา โอ้โหมันยิ่งดูมีความหวังสำหรับเชลซีแต่ผมว่าตรงกลางของเชลซียังดูมีปัญหาอยู่ คือผมว่าพอชก็รู้ครับว่าเชลซีไม่มีคนออกบอลดีๆนะครับพยายามที่จะเอาโคพาเมอร์ลงมายืนแล้ว แต่พอเอาโคพาเมอร์ลงมาครับด้วยตัวเขาอะครับไม่ใช่นักเตะที่มีแรงปะทะขนาดนั้น พอเอาลงมาเนี่ยพอเอาลงมายืนเนี่ยถูกนักเตะของคู่แข่งเนี่ยอัดตรงกลางเนี่ยมันกลายเป็นเสียของเหมือนกันเพราะว่าโคพาเมอร์เนี่ยถ้าเขาอยู่แล้วมีพื้นที่เขาอันตรายมากๆนะครับพอมายืนตรงกลางโดนปะทะโดนเข้าอัดโดนเข้าแย่งเนี่ยก็เลยทำให้ประโยชน์ของเขามันด้อยลงไปกว่าไปเล่นเป็นปีกขวาหรือมิดฟิลด์ตัวรุกหรือกระทั่งแม้กับบางนัดก็ไปยืนเป็น false nine เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่มันน่าเสียดายล่าสุดติดตามข่าวของเชลซีนะครับพอชก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่า อยากได้แรงสนับสนุนจากแฟนๆบอลนะครับอยากให้เห็นใจเพราะว่าเขารู้ดีว่านักเตะชุดนี้มีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะครับอยากให้ เข้าใจนะครับแล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลานะครับสำหรับนักเตะชุดนี้นะผมเองก็เห็นด้วยกับพอชนะ นักเตะหลายๆคนยังอายุน้อยอยู่แล้วต้องใช้เวลาจริงๆนะครับก็เอาใจช่วยกันต่อไปสำหรับเชลซีนะถึงแม้ฤดูกาลนี้จะเหลืออีกประมาณ15แมตช์ แล้วก็นัดชิงคาราบาวครับผมว่าลุ้นได้ คือบอลนัดเดียวครับอะไรก็ลุ้นได้แล้วอยากให้เชลซีปรับนะครับคือไอจังหวะที่ลุกขึ้นไปสุดตัวเนี่ยอยากให้มีคนมารองเอาบอลค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆไปนักเตะเชลซีมีความสามารถอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้อย่างที่ผมบอกไปเล่นแบบโถมจนเกินไปแล้วเวลาที่วูฟสวนกลับมาเนี่ยเกมรับมันเหลือคนน้อย วูฟมีพื้นที่มากมายเลยครับเล่นตามอำเภอใจเลย นะครับก็น่าเสียดายก็อยากเห็นเชลซีกลับมาเป็นเชลซีอย่างที่พวกเรารู้จักกันนะครับก็น่าเสียดายสำหรับเชลซีนะก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับแล้ววันนี้ก็เสียดายจริงๆแล้วก็เห็นใจจริงๆนะครับอย่าโทษไกเซโดเลยนะคืออย่าโทษไกเซโดจริงๆนะครับสำหรับแฟนๆนะเอาใจช่วยเขาด้วยนะครับเพราะว่าผมว่าอันนี้ไม่ใช่ความผิดเขาไม่ใช่ความผิดเบนซิเวลด้วย ผมรู้สึกว่าจังหวะของทีม อาจจะซ้อมการเข้าทำคนละแบบหรือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปผมว่าเชลซีจะดีขึ้นเพราะว่าศักยภาพนักเตะมีสูงอยู่แล้วนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปสำหรับแฟนๆของเชลซีนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากพูดถึงคู่นี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ